เมื่อเขาอยู่ไม่ได้เนี่ย
อืม
เราควรให้เกียรติและเคารพในการตัดสินใจของเขา คุณจะเขียนตำหนิเขาคุณจะพูดตำหนิเขาทั้งต่อหน้าและลับหลังได้มันเป็นสิทธิ์ของคุณ คุณจะเลือกเขาไม่เลือกเขาได้มันเป็นสิทธิ์ของคุณ แต่สิทธิ์ของพี่ปองพี่ปองเราจะบอกว่าเราควรให้เกียรติในการตัดสินใจของเขา
อืม
อย่างพี่ขิงเนี่ยโทรมาเล่าให้พี่ปองฟังเนี่ย108,000ประการเรื่อง ไอ้เราซึ่งเป็นพี่สาวเนี่ยได้แต่ตอบน้องชายทางโทรศัพท์ว่าเฮ้ยจริงเหรอ เล่าว่าเขาเจออะไรมาบ้าง
อืม
เฮ้ยจริงเหรอแต่เราอะพูดไม่ได้ เพราะว่าคำว่าราชสีห์ ไม่มีร้องไห้
อืม
เราคือคำรามเราคือเจ้าป่า ถ้าฟูมไฟร้องไห้เนี่ยกับลูกหมา ขิงนี่คือราชสีห์เจ้าป่า เขาเป็นคน หนุ่มมีพลังเข้มแข็งออกฟอร์ด
อืม
เขาทำงานสุดซอยเขาทำงานโดยที่แบบไม่มีใครมาพูดกับเขาได้เลยว่าขิงไปตีเมืองขึ้นไปตบทรัพย์ไม่มี
อืม
นามสกุลเขาชาติตระกูลเขาโอเค นามสกุลชาติตระกูลมันอาจจะการันตีผู้คนไม่ได้แต่บ้านนี้การันตีได้ เพราะถ้าขิงตีเรื่องสุดซอยไปเนี่ย ถ้าหากว่าไปตีเมืองเขาเนี่ย หลักฐานมันหลุดมาแล้วสมัยนี้ยุคโซเชียล